ก็เหมือนกับหนูแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูแหวนค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ
นักกีฬาแบดมินตันเนาะ
ค่ะ
เออได้ข่าวว่าเราค่อนข้างเป็นที่สนใจเลยนะตอนนี้ในวงการแบดมินตันบอกว่าจะขึ้นมาเป็นแบบเมรัชนกคนใหม่ด้วยจากผลงานช่วงหลัง ก่อนอื่นเลยอยากทราบว่าทำไมถึงชื่อหนูแหวนนะทำไมแม่ถึงตั้งชื่อนี้
เออหนูเกิดปีชวดค่ะ
อืม
ก็คือเลยเป็นหนู ส่วนคำว่าแหวนนี่พ่อตั้งให้ค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค พอมีคนบอกว่าเราจะมาเป็นเมย์คนใหม่แล้วจริงๆเมื่อกี้เหมือนคุยกันว่าก็ชอบพี่เมย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ตอนไหนอะไรยังไง
เออก็ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ
ชอบเมย์รัชนกเพราะว่าอะไรอ่ะเขาเท่เขาเก่งนี่หรอ
เขาเก่งด้วยค่ะ ก็ชอบวิธีการตีวิธีคิดของเขา
แล้วอยู่บ้านทองหยอดเหมือนกันนี่คือเคยได้คุยกับไอดอลเราไหม
ก็นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเขินค่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าเราชื่นชอบเขารู้ปะ
ไม่ค่อยกล้า เขารู้
กดดันไหมที่ณเวลาเนี้ยในวัยเพิ่งจะสิบห้าเองอะแต่ว่าสปอตไลท์เริ่มจับเราเยอะแล้วสำหรับในแต่ละแมตช์
ก็มีบ้าง
เราจัดการยังไงเวลาเราลงสนามก่อนแข่ง
ก็คุมตัวเองค่ะ ทำให้ตัวเองให้มีสมาธิ
อืม
คุมวิธีการเล่นของตัวเอง
ชอบกีฬาแบดมินตันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มเล่นตอนกี่ขวบอะ
ตอนสามขวบค่ะ ตอนนั้นตีเล่นๆค่ะ แล้วก็ชอบก่อน
อืม
ชอบก็เลยมาตี
ในครอบครัวนี้มีคนเล่นคนอื่นไหม
มีพี่ชายค่ะ คนเดียว
ผลงานตอนนี้เราเป็นไงบ้างครับผลงานที่ดีที่สุดในชีวิต
ก็เป็นรายการเอเชียยูธค่ะ เอ่อ ยู สิบห้า ค่ะ หนูได้แชมป์
แชมป์ของเอเชียเนาะในยูสิบห้า
ประเภทเดี่ยว หญิงเดี่ยว
โอเคหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีรายการอะไรอีกครับ
เอ่อ มีเป็นเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
อืมเราตั้งเป้าในเส้นทางสายนี้ไปถึงขนาดไหน
ก็อยากไปถึงแชมป์โลก แชมป์โอลิมปิกเลยค่ะ
อยากไปให้ถึงเหมือนไอดอลเราเลยใช่ไหมโอเคครับถ้าเกิดว่ามีแฟนๆแบดมินตันอยากจะรู้จักเราอยากจะติดตามผลงานเราสามารถดูได้ทางช่องทางไหนได้บ้าง
เอ่อ เฟซบุ๊กค่ะ หนูแหวนอัญพัชร์ หรือว่าทาง Instagram ค่ะ เอ่อ น่าจะ <chuckles> หนูจำไม่ได้ค่ะ พอดีแม่เป็นคนเล่นด้วย
โอเคครับก็จะอัปเดตตลอดในนั้นขอบคุณมากครับ